ออกกำลังกายไก่นะครับ นะ ถ้าสมมติว่าเราเลี้ยงไก่จำนวนมากๆเนี่ยนะครับไก่เลี้ยงชนเนี่ยแล้วเรามีคนเลี้ยงอยู่คนเดียวนะฮะแล้วเราจะเลี้ยงไก่หลายตัวได้แบบได้อย่างไรนะฮะ แน่นอนมันก็จะมีตัวที่มันจะชนได้จริงๆสามตัว แล้วเราเลี้ยงให้เขาเลี้ยงสมมติว่าให้เราให้คนเลี้ยงเลี้ยงทั้งหมดสิบสองตัวเนี่ย ผมให้เขาเลี้ยงอยู่สิบสองตัวนะสำหรับฟาร์มผม นะครับผมแต่ละตัวมันก็ไม่ได้ว่าจะพร้อมทุกตัว นะครับสิบสองตัวชุดแรกเนี่ยจะเป็นไก่ที่แข็งแล้วสามารถตีได้สามยกขึ้น ชุดสองเนี่ยประมาณว่าไก่ สามารถตีได้ประมาณยกยกถึงสองยก สามยกสองยกแล้วก็ กำลังคัดขึ้นมาอีกนะครับผมแถวละสี่ตัวสี่ สาม สิบสอง สิบสองตัวนะครับ แล้วสามารถเลี้ยงยังไงให้มันทัน นะฮะให้มันทันในเช้าหนึ่งนะฮะเวลาเลี้ยงมันก็จะต้องมีเวลาของมันนะครับไปล่อไก่มันก็ไม่ได้ล่อทุกตัวหรอกเนาะถ้าสมมติว่ามันจะล่อทุกตัวก็คงไม่ทันนะครับเราก็ทำเฉพาะตัวทำตีสามตัวนะสามตัวจริงนะถ้าล่อจริงนะถ้าคนเดียวจริงเนี่ยไม่ทันนะครับ นะมันคือเวลาเวลาออกกำลังกายไก่เนี่ยนะครับมันก็มีหลายแบบล่ออ่าล่อล่อแบบล่อในสนามหญ้า นะครับผมวิ่งสุ่ม บางตัวขี้เกียจวิ่งเราก็ไม่ได้ออกกำลังกายจากมันนะ นะ บินหลุมนะฮะ ว่ายน้ำลงนวม นะฮะ สิ่งที่สามารถทำได้แล้วลดเวลาลดทุกอย่างเลยได้ดีที่สุดคือ เมื่อกี้ว่ามาห้าอย่างนะ อย่างเดียว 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 ลงนวม ปั้มนวมเอาครับปั้มนวมเอา ให้มันหมุนกันอยู่ในสังเวียนนั่นแหละ ปั้มนวมเอา นะครับ มันหมุนกันอยู่ในสังเวียนนั่นแหละเราก็เช็ดน้ำไก่เราไปนะครับผมให้หมุนกันอยู่นั่นแหละนะครับผมอาจจะมีคนมานั่งดูให้ก็ได้สักคนหนึ่งเผื่อมันเข้าปีกเผื่อมันล้มเผื่อมันนอนนิ่งๆไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าเราก็คอยแอบสังเกตดูก็ได้นะครับผมหรือ นะ อ่า ก็คือเราก็รู้อยู่ว่ามันจะ เราดูสักพักหนึ่งอ่ะดูสักสี่ห้านาทีเราก็รู้แล้วอ่ะโอเคก็ปล่อยมันหมุนกันไปอยู่นั่นแหละหมุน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 กันอยู่นั่นนะครับ ปากบนปากล่างก็มัดไว้นะครับผมนะ นี่คือการออกกำลังกายที่ดีที่สุดและคุณภาพที่สุดแล้วก็ลดเวลามากที่สุดครับ นะครับ แบบนี้นะครับปั้มนวม นะเขาเรียกว่าเหมือนได้ซ้อมอ่ะ ทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะไก่หรือคนถ้าได้ซ้อมบ่อยๆถ้าอยู่ในสนามบ่อยๆแล้วจะชินนะครับผมชินหลายอย่างชินทั้งพรมในสนามเอ่ยความนุ่มๆของพรมนะฮะพรมสนามจริงนุ่มแค่ไหนพรมที่บ้านเราต้องนุ่มแบบไหนแล้วเขาเราก็ควรนะฮะเขาเรียกว่าปรับ ปรับวิธีการของเราด้วยนะครับ นะนี่ประมาณนี้นะฮะในเรื่องของการออกกำลังกายว่า แบบไหนดีสุดและประหยัดเวลามากที่สุด ไม่มีเวลาขนาดนั้นนวมเอานวมเอา นะครับผมนวมปุ๊บนวมบางตัวแข็งแล้วนวมวันเว้นวันนวมวันเว้นวันเลยฮะนวมสักยี่สิบ นะฮะบางตัวผมนวมถึงสามสิบนะนวมสามสิบผมเว้นสองวันวันต่อมามานวมอีกนะครับผม กิจกรรมอย่างอื่นก็ทำไปปกติ ปล่อยเดินเล่า โดดบินท่อปกตินะครับไม่ได้บินเยอะไม่ได้เอากำลังกายจากตัวนั้นเยอะนะฮะ นะเอาที่มันชอบไก่ตัวไหนมันชอบอะไรก็เอาตัวนั้นนะฮะ ถ้าตัวไหนมันไม่ชอบอะไรสักอย่างเลยนวม นวมนี่ชอบไม่ชอบมันต้องนวมไก่มันมันโดนบังคับแล้วนะฮะบังคับแบบนั้นน่ะมันโอเคแต่ถ้าเราไปบังคับมันอีกแบบนึงเนี่ยมันจะไม่โอเค บังคับโยนเบาะเหรอ มันไม่ค่อยอยาก ขาไม่ค่อยอยากลงดีเลย ป๊อกป๊อกแล้วรู้สึกว่ามันเจ็บขาไหมครับ สำหรับไก่พม่าเนี่ยโอเคนะผมไม่เถียงแต่สำหรับไก่เชิงเนี่ยผมว่าไม่เหมาะกับการโยนเบาะนะนะครับ บางตัวแค่นั้นแหละครับไก่เชิง สองโลหกเนี่ยโยนได้ครับ สามโลสองนี่ไม่เหมาะละ นะครับไก่เชิงเนี่ยหรือบางตัวมันก็ไม่ชอบโยนเบาะหรอกครับเจ็บขาเจ็บแข้งได้ง่ายนะฮะ ไก่เชิงนะฮะบินท่อบินหลุมเนี่ยผมยังไม่ค่อยอยากบินเลยนะครับผมไม่ค่อยอยากบังคับให้มันบินขึ้นมาเลยนะครับผมมัน เรียกว่า เราต้องซ้อมให้มันชินถ้ามันชินแล้วมันก็จะบินเองมีจังหวะของเขาเองแต่ถ้ามันบินเราเคยเห็นมันบินขึ้นมาแล้วมันไม่ถึงแล้วมันเอาคางมันไปเกาะแล้วก็ตีปีกตรง ขอบอ่าท่อไหมครับนั่นแหละครับ จะทำให้ไก่มันตกลงมาผิดท่าเสียท่าเสียขาเสียนู่นเสียนี่ไป นวมเอาครับนะฮะนวมง่ายสะดวกสบายนะฮะ เลี้ยงได้หลายตัวด้วยนะครับผมแต่ตัวไหนที่จะออกจริงๆเนี่ยเค้นเอานะไม่ใช่ว่าทำเล่นๆปล่อยทิ้งปล่อยนวมไม่ใช่นะครับเค้นเอานะครับเค้นเอานะฮะทำทุกอย่างนะครับผมเอาจังๆเลยสักตัวหรือสองตัวถ้ามีคนเดียวเนาะนะครับ เล่าสู่กันฟังนะครับประสบการณ์อันเล็กน้อยนะครับสวัสดีครับ